เม้ามอยกันไป สวัสดีค่ะ เข้มหัสวีร์ เผยละครคู่มุกดา เบรกการถ่ายทำ โดยล่าสุด เข้มหัสวีร์ ก็ได้ออกมาสัมภาษณ์ชี้แจงดราม่าฝ่ายหญิง หลังถูกมองตีตัวออกห่าง
เอออ่ะก่อนเนี้ยถามกับน้องมุกตะกี้แบบได้ดูแล้วแหละเป็นยังไงบ้างกับเบนว่าเวลาสัมภาษณ์น้องมุกก็แบบว่าเออพูดถึงเข้มน้อยไม่ค่อยแบบอะไรอย่างเงี้ยพยายามแบบ
ครับ ครับ ฮะ จริงๆเขาเขามีเรื่องยุ่งในส่วนตัวของเขาเยอะมากครับผมในเรื่องของละครในเรื่องของการทำงานหรือว่าชีวิตส่วนตัวเขาเขามีเรื่องค่อนข้างที่จะยุ่งมากๆคือเราเราก็เจอกันในในกองถ่ายเราก็ตั้งใจทำงานกัน คือคือมันไม่แปลกเขามันเขามีเรื่องคิดเข้ามาเยอะครับ
เออพอนอกจากนี้เราไม่มีโอกาสได้คุยหรือได้เจอเลยเหรอเข้มนอกจากในกองมันมีไหม
จริงๆก็มีตามงานต่างๆก็มีเจอครับแต่ช่วงนี้ก็ไม่ได้เจอเพราะว่าเราต้องรักษาระยะห่างครับผม
อืม
รักษาระยะห่างด้วย
พอเราเห็นคอมเมนต์ที่แฟนแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แบบไปทางมุกอะไรเงี้ยรู้สึกยังไงว่าแบบเออ
ครับ ครับ จริงๆเป็นห่วงครับอยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ให้ให้ทั้งตัวผมด้วยแล้วก็ตัวมุกด้วยจะดีกว่าให้กำลังใจแล้วก็ชื่นชื่นชมและชื่นชอบอย่างที่มุกบอกว่าทุกคนติดตามเรามาเนี่ยมาจากละคร ทุกคนชื่นชอบแล้วเราก็อยากจะให้ทุกคนชื่นชอบในทุกๆผลงานของเราเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นคู่ของผมเองหรือว่าคู่ของมุกที่เล่นด้วยไม่อยากให้แบบ เอ่อ ไปในทิศทางเดียวอยากให้ช่วยเป็นกำลังใจและช่วยเชียร์ในทุกๆเรื่องที่เราได้ได้รับเลือกเล่นอย่างเงี้ยครับเพื่อ
อืม อืม
ผมกลัวว่าทั้งตัวมุกและตัวเราจะอึดอัดไปมากกว่านี้อะไรเงี้ย
หลายคนก็แบบมาทางเทคะแนนสงสารให้เรา
ครับขอบคุณครับ
ว่าแบบ เออ
ขอบคุณครับจริงๆก็ขอบคุณเลยครับที่เป็นกำลังใจให้ครับ
อืม เออแต่ก็ยืนยันคู่เราก็คือยังฟินจิ้นอะไรกันอย่างนี้เนาะแล้วก็ให้ติดตามผลงานเนาะ
ครับ ติดตามในผลงานเลยครับผมในผลงานจะ สนุกอยากให้ทุกคนช่วยเชียร์ในรูปแบบของการทำงานด้วยครับ
อืมไม่ห่างกันยืนยัน
ครับ
ห่างไหม
ทำงานด้วยกันเรื่อยๆครับ
ไม่อยากได้ว่าห่างหรือไม่ห่างหรือถึงจะพลาดได้จะพลาดหัวได้
ฮะ <laughs> ไม่ห่างไม่ห่างก็ยังทำงานกันเหมือนเดิมเป็นปกติครับผม
อ่า
ปกติครับ
อ่าแล้วอย่างโฮมสเตย์ของน้องล่ะที่เขาบอกชวนเราไปครั้งหนึ่งแล้วแล้วบอกว่า
เออ
ครับ
อยากจะชวนไปอีก
อยากอยากชวนไปอีก
ฮิปโปคิดถึงฮิปโปเหมือนกันครับถ้าเกิดว่าสถานการณ์อะไรดีขึ้นก็เดี๋ยววางแผนกันอีกที
เออก็คือไปแล้วเรารู้สึก happy ใช่ไหมบ้านในหมงอะไรอย่างเงี้ยมัน
อุ๊ยอากาศดีพี่เพราะว่า
อากาศดีเนาะธรรมชาติ
รีสอร์ทของของมุกเนี่ย มันติดแม่น้ำแล้วมันไหลผ่านแล้วเย็นตลอดเวลาข้างหลังก็เป็นภูเขาสวยงามครับสวยงาม
อืม ก็อยากไปเจอครอบครัวอะไรของน้องด้วย
มีโอกาสเดี๋ยวเดี๋ยวจะลงไปเยี่ยมครับเพราะว่าช่วงปีใหม่ก็ยังไม่ได้ สวัสดีปีใหม่เลย
เออในทางกลับกันบ้านเราบ้านบ้านถ้ำนาคาอะไรเงี้ยยังจะยังจะมี
ครับ ฮะ
plan อยู่ไหมเข้มหรือ
ตอนนี้ด้วยด้วยความที่ถ้ำนาคาเนี่ยก็มีปรับปรุงอะไรหลายๆส่วนเพื่อที่จะให้คนที่เดินทางไปได้ได้ขึ้นไปบนบนภูเขาหรือว่าไปในถ้ำได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะถ้าเกิดว่ามีช่วงจังหวะไหนที่ว่าง พี่หนิงว่างทุกคนว่างทีมงานว่างอยากจะไปทำบุญที่บ้านผมก็เดี๋ยววางแผนกันเดี๋ยวรีบแจ้งเรื่อยๆครับ
อืมแต่เราก็มี plan อยากจะชวนแบบน้องน้องมุกไปด้วยอยู่แล้วถ้าไปอะไรเงี้ยไปกันเป็นแก๊งเป็น
ฮะ ไปเป็นแก๊งสนุกครับ
เพื่อน
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ